บทที่ห้าร้อยเก้าเนื่องจากลักษณะพิเศษของการเจริญเติบโตของดอกไม้หนามจึงพบได้เฉพาะที่นี่ในสันเขาหนามทั่วทั้งสหพันธ์ที่อื่นไม่มีดอกหนามเลยส่วนสาเหตุคืออะไรไม่มีใครรู้และไม่มีใครสำรวจสาเหตุนี้ มันเป็นเพียงสัตว์ประหลาดธรรมดาธรรมดาดังนั้นจึงไม่มีใครสนใจหรือใส่ใจกับปัญหานี้โดยธรรมชาติบูมเมื่อเย่หลิงกำลังจะก้าวไปข้างหน้าก็มีเสียงคำรามดังมาจากด้านข้างเมื่อได้ยินเสียงนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าต้องมีการต่อสู้อันดุเดือดเกิดขึ้นในป่าการต่อสู้ระหว่างสัตว์ประหลาดเป็นเรื่องปกติ เรามาถึงแล้วและมีการต่อสู้อยู่ใกล้ๆมันไม่สมเหตุสมผลที่จะไม่ไปดู บางทีฉันอาจถือโอกาสหยิบสิ่งที่ขาดหายไปลองไปดูกันเถอะเมื่อพูดเช่นนั้นเย่หลิงก็เดินไปตามทิศทางที่เสียงนั้นดังมาชูหยูและคนอื่นๆจับเย่หลิงเป็นเป้าหมายและติดตามอย่างรวดเร็วโดยปิดกั้น เย่หลิงจากซ้ายและขวาตรวจสอบความปลอดภัยของเย่หลิงให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในเวลานี้ไม่ไกลจากตำแหน่งของเย่หลิงสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่สองตัวกำลังต่อสู้อย่างดุเดือดหนึ่งในนั้นคือไททันโนบัว ลำตัวคดเคี้ยวและขดยาว ห้าสิบ หรือ หกสิบ เมตรปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีน้ำตาลขนาดใหญ่เมื่อมองดูคุณจะบอกได้ว่าพลังป้องกันของมันช่างน่าอัศจรรย์บนหัวของไททันโนบัวมีดวงตาเย็นชาคู่หนึ่งที่มีขนาดใหญ่กว่าตะเกียง จ้องมองอย่างเย็นชาไปที่สัตว์ประหลาดตัวอื่นที่อยู่ตรงข้ามฟ้อมันเอาแต่กลืนอักษรงูเข้าไปในปากและอักษรงูแยกก็ดูน่ากลัวมากไททันโนบัวนี้อยู่ในระดับหกขั้นที่เจ็ดแล้ว และความแข็งแกร่งของมันสามารถพูดได้ว่าแข็งแกร่งมากหัวของไททันโนบัวยืนขึ้นสูงราวกับพร้อมที่จะโจมตีทุกเมื่อฝั่งตรงข้ามสัตว์ประหลาดที่ไททันโนบัวกลัวคือลิงอูรังอูตังตัวใหญ่ไม่สิ น่าจะเรียกว่าลิงยักษ์ได้ลิงยักษ์สูงประมาณสิบเมตรดูทรงพลังและทรงพลังมากด้วยแขนขาที่หนาและกล้ามเนื้อที่แข็งแรงคุณสามารถบอกได้ทันทีว่ามันไม่ใช่คนล้อเล่นด้วยด้วยผมสีดำสนิทของมัน มันดูไม่โดดเด่นนักในสันเขาหนามนี้นี่คือลิงยักษ์ที่มีความรุนแรงมีพลังมากโดยเฉพาะแขนที่มีลักษณะคล้ายเหล็กซึ่งสามารถฉีกเป้าหมายออกจากกันได้อย่างง่ายดาย ความแข็งแกร่งของมันถึงระดับหกขั้นที่ห้าซึ่งต่ำกว่าไททันโนบัวเพียงสองระดับเท่านั้นแต่จริงๆแล้วช่องว่างระหว่างสองระดับนี้ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นและไม่ได้ทำให้ไททันโนบัวได้เปรียบอย่างล้นหลามสัตว์ประหลาดสองตัวนี้ต่อสู้กันมานาน แต่ก็ไม่เคยสิ้นสุดแต่ในเวลานี้มีรอยแผลเป็นมากมายปรากฏบนร่างของสัตว์ประหลาดทั้งสองตัวนี้และรอยแผลเป็นเหล่านี้เกิดจากการที่พวกมันโจมตีกันแม้ว่าพวกมันจะดูมีแผลเป็น แต่สัตว์ประหลาดทั้งสองยังคงมีจิตวิญญาณที่สูงส่งและดูเหมือนจะไม่ได้รับผลกระทบเลยสาเหตุของเหตุการณ์คือลิงยักษ์จอมดุร้ายกำลังมองหาอาหารและบังเอิญบุกเข้าไปในดินแดนไททันโนบัว โดยทั่วไปแล้วสัตว์ประหลาดจะมีความรู้สึกถึงอาณาเขตเป็นของตัวเองและพวกมันจะไม่สุภาพต่อสิ่งมีชีวิตอื่นที่บุกรุกอาณาเขตของพวกมันลิงยักษ์ที่บ้าคลั่งบุกเข้ามาในดินแดนของมันแน่นอนว่า ไททันโนบัวจะไม่สุภาพและเปิดการโจมตีทันที ความแข็งแกร่งระหว่างคนทั้งสองไม่มีความแตกต่างกันมากนักดังนั้นจึงไม่สามารถทำอะไรกับอีกฝ่ายได้ พวกเขาต่อสู้กันเป็นเวลานานโดยเพิ่มบาดแผลให้กันและกันเท่านั้น คำรามยักษ์ผู้ดุร้ายอ้าปากเต็มไปด้วยเขี้ยวและคำรามใส่ไททันโนบัว มันแค่อยากหาอาหารแต่ตอนนี้มันไม่อยากมองหามันอีกต่อไปแล้วและแค่อยากจะออกไปให้เร็วที่สุด มันรู้ดีว่าหากยังคงต่อสู้กับไททันโนบัวนี้ต่อไป คงเป็นเรื่องยากที่จะชนะหรือแพ้ และมันอาจจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของมันเอง แม้ว่าความแตกต่างระหว่างสองระดับจะไม่มาก แต่ความทนทานของวานรยักษ์รุนแรงนั้นแย่กว่าไททาโนโบอามาก นอกจากนี้ไททันโนบัวยังมีการป้องกันที่แข็งแกร่งกว่าและได้รับบาดเจ็บน้อยกว่าวานรยักษ์มาก เสียงคำรามนี้เป็นเพียงภัยคุกคาม โดยบอกวานรยักษ์ว่าอย่ารบกวนมันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่เช่นนั้นจะไม่เกิดประโยชน์กับใครเลยในเวลานี้ ในทางกลับกันไททันโนบัวกลับหูหนวกใส่มัน มันถือว่าลิงยักษ์ผู้ดุร้ายที่บุกรุกอาณาเขตของตนเป็นเหยื่อของมันแล้ว ตอนนี้เหยื่ออยู่ตรงหน้ามันแล้ว เหตุใดมันจึงต้องปล่อยเหยื่อของมัน ฮิตสอสอ ไททันโนบัวเพิกเฉยต่อเสียงคำรามของวานรยักษ์ที่มีความรุนแรงและต่อสู้ต่อไป แม้ว่ามันจะได้รับบาดเจ็บสาหัสกว่า แต่ก็สามารถฆ่าลิงยักษ์ที่มีความรุนแรงได้สำเร็จ จะดีกว่าถ้ากำจัดผู้ที่กล้าบุกรุกดินแดนของคุณ ครั้งนี้มันบุกรุกดินแดนของตัวเองอย่างไม่ได้ตั้งใจและปล่อยเขาไป แต่ครั้งต่อไปล่ะ จะดีกว่าไหมถ้าฆ่าคู่ต่อสู้โดยตรงแล้วทำกำไรมหาศาล บูมบูมบูม ไททันโนบัวตบพื้นอย่างแรงด้วยหางอันแข็งแกร่งของมัน เมื่อแรงทะลุลึกเข้าไปในพื้นดิน พื้นดินทั้งหมดก็สั่นสะเทือนราวกับว่าเกิดแผ่นดินไหวขึ้น วานรยักษ์ผู้ดุร้ายที่อยู่ตรงข้ามรู้สึกว่าพื้นดินสั่นสะเทือน และใช้แขนอันแข็งแกร่งของเขาอย่างรวดเร็ว เพื่อรองรับร่างกายของเขาเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกกองกำลังนี้ล้มลง ในเวลานี้ทันใดนั้น หนามหินอันหนึ่งแล้วอันเล่าก็พุ่งขึ้นมาตามพื้นไปทางลิงยักษ์ที่มีความรุนแรง หากมันถูกหนามแหลมคมทิ่มแทงวานรยักษ์ผู้ดุร้ายไม่อาจคาดเดาได้ว่าเขาจะต้านทานมันได้หรือไม่ บทที่ห้าร้อยสิบคำราม มันเปิดปากและพ่นน้ำลายออกมาด้วยเสียงคำรามอันโกรธแค้น วานรยักษ์ผู้ดุร้ายรู้สึกราวกับว่ามันกำลังสะบัดแขนหนากระแทกพื้นและกำแพงหินทีละก้อนก็ลอยขึ้นมาจากพื้นด้วยอากาศบางเบา บูม ชนเดือยหินชนกับกำแพงหิน ทำให้เกิดเสียงดังปังและกรวดจำนวนมากก็บินออกไปและกระจัดกระจายไปทั่ว ด้วยการใช้ประโยชน์จากช่องว่างนี้ ไททันโนบัวจึงโจมตีอย่างกระทันหัน ร่างกายที่ใหญ่โตและแข็งแรงแสดงให้เห็นความยืดหยุ่นที่มองไม่เห็นเลย ทำให้ระยะห่างลดลงอย่างรวดเร็วและกางเขี้ยวในปากของมันออก และพยายามกัดลิงยักษ์ที่มีความรุนแรงด้วยการกัดเพียงครั้งเดียว ราวกับรู้สึกถึงภัยคุกคามที่กำลังมาถึง วานรยักษ์ที่บ้าคลั่งไม่ได้ล่าถอย แต่กระโจนเข้าใส่มันโดยตรงโดยต้องการแข่งขันกับไททันโนบัวว่าจะชนะหรือแพ้เนื่องจากการเปลี่ยนตำแหน่งของวานรยักษ์ที่มีความรุนแรง ไททันโนบัวกำลังจะเปลี่ยนตำแหน่งการโจมตี แต่ถูกวานอนยักษ์ที่มีความรุนแรงคว้าไว้ ฟ้อเขาหันหลังกลับอย่างรวดเร็วควบคุมร่างกายที่ยาวของเขาและกระแทกร่างของเขาลงไปที่พื้น บูมวานอนยักษ์ผู้ดุร้ายกอดไททันโนบัวและถูกกระแทกลงกับพื้น โชคดีที่ลิงยักษ์ที่มีนิสัยดุร้ายมีผิวหนังหนาและมีกล้ามเนื้อแข็งแรง ดังนั้นแม้จะถูกโจมตีแบบนี้ก็ดูเหมือนจะไม่ได้รับผลกระทบมากนัก แขนถูกพับเข้าหากันเพื่อยึดร่างของไททันโนบัวให้แน่น และแขนก็ออกแรงเข้าหากันลิงยักษ์ผู้ดุร้ายดูเหมือนจะต้องการมัดร่างของไททันโนบัวทั้งเป็นและระเบิดมัน ความแข็งแกร่งอันทรงพลังของแขนทั้งสองข้างทำให้วานอนยักษ์ผู้ดุร้ายมีความมั่นใจอย่างมาก คำราม ลิงยักษ์ที่โกรธแค้นคำรามและใช้กำลังสูงสุดของร่างกายของมัน มันเห็นว่าสถานที่ที่ไททันโนบัวถูกล้อมรอบนั้นค่อยๆเปลี่ยนรูปไปแน่นอนว่าวิธีนี้มีประสิทธิภาพมาก แม้ว่าเกล็ดบนร่างของ ไททันโนบัวจะสามารถต้านทานการโจมตีบางอย่างได้ แต่สิ่งนี้มาจากการบีบบังคับและเกล็ดบนร่างกายก็ไม่มีทางป้องกันได้ ฟ้อเสียงของไททันโนโบอาดังขึ้นเมื่อเห็นลิงยักษ์ผู้ดุร้ายกอดมันแน่น ไททันโนบัวก็เปิดปากที่เปื้อนเลือดแล้วกระโจนออกไป ปากฟ้าปากใหญ่เปื้อนเลือดกัดไหล่ลิงยักษ์ที่มีความรุนแรง ฟันแหลมคมฝังอยู่ในเนื้อของลิงยักษ์ที่มีความรุนแรงโดยตรง และเลือดก็ไหลลงมาตามไหล่ของลิงยักษ์ที่มีความรุนแรง คำรามความเจ็บปวดออกมาจากร่างกายของเขา ทำให้ลิงยักษ์ผู้ดุร้ายคำรามด้วยความโกรธ รู้สึกว่ามันเจ็บปวดอย่างมาก และฟันยาวสองซี่ของไททันโนบัวก็ฝังอยู่ในเนื้อของมัน มันมีชีวิตอยู่บนไหล่ของมันและทำเป็นรูสองรูแต่ด้วยเหตุนี้จริงๆ มันจึงเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดธรรมชาติที่ดุร้ายของลิงยักษ์ที่มีความรุนแรง ดวงตาของเขาแดงก่ำและรัศมีของเขาก็รุนแรงขึ้นชื่อนี้เรียกว่าวานอนยักษ์ดุเดือดและต้องมีเหตุผลของมัน ภายใต้สถานการณ์บางอย่างมันสามารถเข้าสู่รูปแบบที่รุนแรง เพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเอง และในขณะเดียวกันก็ลดความเจ็บปวดของตัวเองลง นี่คือสถานการณ์ของลิงยักษ์ที่มีความรุนแรงในตอนนี้ เขาเข้าสู่สภาวะรุนแรงอย่างสมบูรณ์ ความแข็งแกร่งของเขาดีขึ้นมากความเจ็บปวดลดลง และความเจ็บปวดบนไหล่แทบไม่มีนัยสำคัญ เมื่อความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นจริงๆแล้วไททันโนบัวไม่สามารถทนได้อีกต่อไปแล้ว เพราะรู้สึกว่าร่างกายของมันกำลังจะระเบิดออกมา ตรงที่มันถูกกอดด้วยแขนของวานอนยักษ์ผู้ดุร้าย ร่างของเขาก็บุบแล้ว หากคุณยังคงเพิ่มความเข้มข้นต่อไปอีกสักพักก็อาจจะแตกหักโดยตรง ความเจ็บปวดอันแสนสาหัสกำลังเข้าโจมตี ไททันโนบัวระดับของเขาเองสูงขึ้นเล็กน้อย แต่เมื่อเขาเผชิญหน้ากับลิงยักษ์ที่มีความรุนแรงซึ่งอาจกลายเป็นความรุนแรงได้ เขาควรคุยกับใครด้วยเหตุผล เนื่องจากความเจ็บปวด ไททันโนบูจึงควบคุมร่างกายของเขา พันรอบลิงยักษ์ที่มีความรุนแรงทีละนิด และเข้าไปพัวพันกับอีกฝ่ายในเวลานี้ ไททันโนบัวได้เสริมความยุ่งเหยิงของมันทีละน้อย เมื่อลิงยักษ์ที่มีความรุนแรงมีความรุนแรง สติของมันก็จะลดลงอย่างมาก ตอนนี้ลิงยักษ์จอมดุร้ายคิดแต่ว่าจะฆ่าเป้าหมายตรงหน้าเขาอย่างไร และไม่สนใจความปลอดภัยของตัวเองเลย คำรามร่างกายพันกันและถูกควบคุม ลิงยักษ์ผู้ดุร้ายเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าแล้วคำราม และความแข็งแกร่งของแขนก็เพิ่มขึ้นอีกครั้งในทันใด ฟอสิ่งนี้ทำให้ไททันโนบัวรู้สึกไม่สบายใจมากยิ่งขึ้น และเริ่มที่จะพันกันมากขึ้น ด้วยความพยายามอันแรงกล้าสัตว์ประหลาดทั้งสองก็ล้มลงกับพื้นและกลิ้งไปมารอบตัวพวกเขา ต้นไม้ถูกหักทับทีละต้นไม่ต้องพูดถึงวัชพืชบนพื้นดินที่แบนราบไปหมด ในเวลานี้เย่หลิงก็มาถึงไม่ไกลจากการต่อสู้มากนัก ฉันเห็นไททันโนบัวและวานอนยักษ์ทั้งสองพัวพันกัน อุ๊ย นี่เป็นเรื่องรักๆใคร่ของลิงงูพิการหรือเปล่า เรารักกันมากจนปล่อยมือกันไม่ได้ ต้องกอดกันกลิ้งไปมาแน่นอนว่าเย่หลิงแค่ล้อเล่นเขาจะไม่เห็นได้อย่างไรว่าสัตว์ประหลาดสองตัวนี้กำลังต่อสู้กันจนตายอย่างเห็นได้ชัด เลือดที่ไหลออกมาจากไหล่ของยักษ์ผู้รุนแรงได้ชุ่มแขนของมันและตกลงไปที่พื้นตามแขน บทที่ห้าร้อยสิบเอ็ดรักงูลิงเฟิงจิ่วพึมพำกับตัวเองมองดูงูยักษ์ผู้ดุร้ายและงูหลามไททันที่พันเข้าด้วยกัน ฉันไม่รู้ว่าเฟิงจิ่วคิดอะไรอยู่ แต่ทันใดนั้นใบหน้าของเธอก็แดงก่ำ และเธอก็หันหน้าหนีทันที บ้า คุณกำลังพูดถึงอะไรเย่หลิงพูดไม่ออกทันทีเขาแค่เล่าเรื่องตลกคุณไม่ได้ยินเหรอ ใบหน้าของชูหยูแข็งเล็กน้อยเพื่อเตือนคุณ นายท่านพวกเขาแข็งแกร่งมากและการต่อสู้จะส่งผลในวงกว้างหากเราอยู่ที่นี่ต่อไปเราอาจจะได้รับผลกระทบ เธอสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของสัตว์ประหลาดทั้งสองโดยธรรมชาติ พวกมันแข็งแกร่งมากจริงๆ หากการต่อสู้ลุกลามไปฝั่งพวกเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ ปัญหาก็จะลำบากมากในฐานะสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณ ชูหยูสามารถสัมผัสถึงความรู้สึกของการกดขี่อันใหญ่หลวงที่มาจากสัตว์ประหลาดสองตัวนี้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ อย่างน้อยตอนนี้ชูหยูไม่คิดว่าเขาจะจัดการกับสิ่งเหล่านี้ได้ เมื่อเย่หลิงได้รับผลกระทบจากการต่อสู้ มีความเป็นไปได้มากไม่เขาจะตกอยู่ในอันตรายอย่างแน่นอน เย่หลิงไม่ได้ตอบชูหยูทันที แต่ได้เปิดเนตรที่แท้จริงของเขาขึ้นมา เนตรที่แท้จริงด้วยเนตรที่แท้จริง ข้อมูลสัตว์ประหลาดทั้งสองนี้ปรากฏตัวต่อหน้าเย่หลิงอย่างชัดเจน ชื่อ ไททันโนบัว สถานะอ่อนแอ ระดับ ระดับหกขั้นที่เจ็ด พลังการเติบโต หายาก พรสวรรค์ เกล็ดหนาความต้านทานทางกายภาพระดับต่ำ ทักษะ แผ่นดินสั่นสะเทือนหินแทง ไม่เพียงแต่ไททันโนบัวจะอยู่ในสภาพที่อ่อนแอเท่านั้น แต่เย่หลิงยังเห็นว่าวานอนยักษ์ที่มีความรุนแรงก็อยู่ในสภาพที่คล้ายกัน ชื่อ วานอนยักษ์รุนแรง สภาพรุนแรงอ่อนแอ ระดับ ระดับหกขั้นที่ห้า พลังการเติบโต หายาก ความสามารถพิเศษ ความแข็งแกร่งมหาศาลผิวแข็ง ทักษะ การป้องกันหิน การเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงเนื่องจากการต่อสู้กันทำให้มอนสเตอร์ทั้งสองตัวนี้เข้าสู่สภาวะอ่อนแอแล้ว และจากสถานะปัจจุบันของการพัวพันกัน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสุดท้ายแล้วจะมีเพียงหนึ่งในพวกมันเท่านั้นที่จะรอดชีวิต ส่วนสัตว์ประหลาดตัวไหนที่รอดชีวิตนั้นไม่มีใครรู้เพราะยังไม่ชัดเจนว่าใครชนะและใครแพ้ เจ้าไม่ต้องกังวลตอนนี้ ทั้งคู่เข้าสู่สภาวะอ่อนแอแล้ว หากพวกมันต่อสู้ต่อไป มันตัวใดตัวหนึ่งจะตาย และอีกคนหนึ่งจะได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย เห็นแล้วต้องเอาเปรียบแน่นอน ดังคำที่ว่าถ้าไม่เอาเปรียบก็ไอ้สารเลวใช่ นั่นคือความคิดของเย่หลิงหลังจากที่ทั้งสองตัดสินผู้ชนะแล้ว เย่หลิงก็เตรียมการโจมตีอีกครั้งเพื่อสังหารสัตว์ประหลาดที่บาดเจ็บและอ่อนแออีกตัวหนึ่ง ในกรณีนี้มันจะไม่เป็นการต่อรองเหรอ ยืนอยู่บนไหล่ของเย่หลิงเขายักหน้าเห็นด้วยเธอสนับสนุนความคิดของเย่หลิงอย่างเต็มที่และไม่มีอะไรผิดปกติกับเธอสำหรับเฟิงจิ่วเธอเม้มริมฝีปากเล็กน้อยมองดูสัตว์ประหลาดสองตัวที่พันกันและกระซิบ พวกมันตกเป็นเป้าหมายของคุณโชคไม่ดีสำหรับสัตว์ประหลาดสองตัวนี้พวกมันไม่สนใจใครก็ตามที่พวกเขาพบแต่พวกเขาพบคุณหากเป็นคนอื่นที่มีความแข็งแกร่งไม่แพ้เย่หลิงสิ่งแรกที่เขานึกถึงก็คงจะเป็นวิธีการหลบหนี ฉันไม่แม้แต่จะคิดเลยว่าฉันจะพลาดอะไรไปจากการอยู่ที่นี่มันเป็นแค่เรื่องตลกกับชีวิตของคุณเองมันเป็นเรื่องไร้สาระแน่นอนว่ามีเพียงเย่หลิงเท่านั้นที่มีความคิดแปลกๆเหล่านี้ไม่มีทางอื่นเขามีไพ่มากมาย และยังมีหลายวิธีที่จะช่วยชีวิตเขาอีกด้วยแม้ว่าจะเป็นการป้องกันที่สมบูรณ์ แต่ก็สามารถอยู่ยงคงกระพันได้เพียงไม่กี่วินาทีและไม่มีใครอื่นอีกแล้วคุณคิดว่าพวกเขาจะสู้กันต่อไปอีกนานแค่ไหน ฉันรู้สึกเหมือนว่าการต่อสู้ใกล้จะจบลงแล้วเมื่อเห็นว่าแรงหมุนเริ่มอ่อนลงเรื่อยๆเย่หลิงจึงคาดเดาถ้าไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาเหนื่อยล้าฉันเกรงว่าความแข็งแกร่งของทั้งสองกลิ้งจะไม่อ่อนแอเลย เมื่อได้ยินสิ่งนี้เฟิงจิ่วก็แตะคางของเธอและคิดอยู่พักหนึ่ง เมื่อมองดูพวกเขาแบบนี้พวกเขาเกือบจะหมดเรี่ยวแรงรู้สึกเหมือนพวกเขาจะไปได้เร็วและผู้ชนะจะถูกตัดสินในไม่ช้า ไททันโนบัวและลิงยักษ์ที่บ้าคลั่งครอบงำต้นไม้และวัชพืชใช้ท้องฟ้าเป็นผ้าห่มและโลกเป็นเตียงอะแฮมผิดแล้ว โฮโฮโฮลิงยักษ์ที่มีความรุนแรงส่งเสียงหายใจเข้าลึกๆทีละคนและเห็นได้ชัดว่ามันเหนื่อยมาก ในเวลาเดียวกันใบหน้าของลิงยักษ์ผู้ดุร้ายก็บวมและแดงเพราะไททันโอโบอาพันรอบตัวมันแน่นจนแทบจะทนไม่ไหว ถ้าไม่ใช่เพราะกล้ามเนื้อที่แข็งแรงในร่างกายของมันที่รองรับลิงยักษ์ที่มีความรุนแรงถ้ามันเป็นสัตว์ประหลาดตัวเล็กๆตัวอื่นร่างกายของมันอาจถูกไททันโนบัวหักไปแล้วในอีกด้านหนึ่ง หงซิ่วซึ่งเข้าไปในสันเขาหนามที่อยู่ด้านหลังดูกังวลเล็กน้อยเมื่อมองไปที่สถานที่ขนาดใหญ่เช่นนี้ในสถานที่ใหญ่โตเช่นนี้การจะหาเย่หลิงไม่ใช่เรื่องง่ายนัก นอกจากนี้หงชิ่วยังรู้เกี่ยวกับภูเขาหนามมีมอนสเตอร์ระดับแปดที่ทรงพลังมากที่นี่และมีแม้กระทั่งมอนสเตอร์ระดับเจ็ดอีกหลายตัว